หนึ่งชั่วโมง ไม่ใช่ อากาศมันเย็น ตกเหรอมันตกไปแล้วอะดิ ตกไปแล้ว ตกไปแล้ว
แล้วลมไปอ่ะ
ไม่ตกแล้วมั้งมันตกไปแล้วนี่ ไปเอาไว้ดิปะ
แล้ว เดี๋ยว
เดินไปรอบอยมัน บอยมาถึงประมาณสามทุ่ม ตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มสี่สิบ ไปกินข้าว อืม โรงแรมที่เราพักเนี่ย สะอาดนะทุกคน สะอาดมาก ไม่แน่ใจนะว่าเดินไปถึงร้านอาหารกี่นาที เดี๋ยวจะเดินให้ดูแล้วกัน เราพยายามเลี่ยงเนาะไม่ให้โดนคนเขา มีนะใส่เสื้อแขนยาวออกมา เย็นมาก อืมน่าจะเป็นร้านนี้ มาถึงนี่ประมาณสามนาทีครึ่ง เดี๋ยวเรารอบอยก่อน